สวัสดี สบายดีเพื่อนๆ FC สุผู้สุคนเนาะ เนี่ยมาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์ ตอนนี้บ่าวบ้านนาออนทัวร์มาเดินตลาดนัด แถวๆ เขาเอิ้นว่าตลาดนัดข้างโรงงานเถ้าแก่น้อยเนาะ อยู่ประทุมธนี แถวๆ ตำบลนาใหม่เนาะเพื่อนๆ เนาะ ด้านหลังก็เป็นของแบบตลาดเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตอนนี้บ่าวบ้านนาสิมาชมตลาดนัด เพราะว่านี่ก็บ่เคยมาเนาะ ก็เลยสิไปเลาะเบิ่งว่าบรรยากาศด้านหลังสิเป็นจั่งใดเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ ถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์ โอเค เดี๋ยวเฮาหมุนหน้ากล้องไปเบิ่งกันเลยเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่เนาะ ก็เลยสิเป็นตลาดนัดยามแลง บ่าวบ้านนาก็เปิดแมสหน่อยหนึ่ง เพราะว่าส่วนนี้ก็ยัง นี่เนาะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงงานเถ้าแก่น้อยเนาะ เป็นโรงงานเถ้าแก่น้อยแถวๆ ลาดบัวหลวงแถวๆ โอเค เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิถ่ายไปข้างในเนาะ ก็สิบ่ถ่ายเห็นหน้าคนเนาะ เพราะว่ารักษาสิทธิส่วนบุคคล แล้วก็บ่าวบ้านนาก็สิถ่ายแบบบ่ได้เว้าปานใดเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็คือว่าสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแบบยาวๆ ไปเลย นี่เนาะ ทางเข้าตลาดก็เป็นตลาดรุ่งเรืองทวีพูลทรัพย์เนาะเพื่อนๆ เนาะ ตรงไปก็กรุงเทพมหานคร ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงงานวัดเถ้าแก่น้อยเนาะ ถ้าไปทางนั้นก็ไปสุพรรณบุรีเนาะเพื่อนๆ เนาะ ออกนอกเมือง โอเค นั่นก็เป็นป้ายตลาดเนาะ โอเค แล้วเราไปเดินข้างในกันเลยเนาะ จะซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีน เอาไฮยีน สามถุง 40 เดี๋ยวผมเอาสองถุงครับ เฮ้ย มัน อันนั้นไฮยีนเนาะ
ไฮยีน ตัวนี้เป็นคอมฟอร์ต
อันนี้ไฮยีน โอเค อ่ะ เอาสองถุง เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึง หัวปลาขาย โอ้โห ถุงละ 20 บาท
20 ถุงละ 20
โอ้ เยอะมากเลย ถุง 20 ถ้าปลาแบบนี้ขายยังไงครับ
อันนี้โลละ 110 บาท นี่ 130
โลละ 110 บาท โอเค เดี๋ยวเดินมาดูใหม่ครับ เอา 20 บาทครับ
10 บาททุกอย่างเลยจ้า เป็นกล้วยอย่างเดียว
เดี๋ยวเอารวมกันเลย
40 20
20
ขายถูกเลยจ้า เก็บใหม่ๆ สดๆ จ้า
กบเท่าไรครับจงกบอ่ะ
ครบ50 บาทเลยครับ
อ๋อกบ50 บาท เดี๋ยวเอา10 ใบ40 บาทเหรอ ครับผมเดี๋ยวเอานะ ครับผม อันนี้มันเบอร์อะไรนะ เบอร์ 1เนาะโอเคเอา10 ใบ โอเคเนาะเดี๋ยวบ่าวบ้านนาก็ซื้อไข่ไปกินเดี๋ยวจ่ายเงินมาก่อนแป๊บนะ โอเคเนาะตอนนี้บ่าวบ้านนาก็สิเดินไปทางข้างหน้าเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะนี่ก็สิเป็นรองเท้า หลายเนาะบางช่วงบางตอนถ้ามีเพลงบ่าวบ้านนาก็สิปิดเสียงเลยเนาะ เดี๋ยว เหยื่อปลอมเหยื่อปลอม
ไปซื้อไม่ได้ก็ปิดร้านเงี้ย
อ๋อเลยไม่ค่อยมีตัวมาใหม่เนาะ75 บาท โอ้ตัวนี้ โอ้มันมีเนี่ยเนาะ มันจะมีหลายตัวเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามี40 บาท ตัวนี้มันวิ่งน่าจะสวยเลยนะนี่เนาะ
อ๋อกระดี่ ฮะ กระดี่ที่ขึ้นชื่อก็คือ กระดี่ของสมชายอรัญเนี่ยฮะ
ครับ
อันนั้นกันทำขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ของสมชายเขาก็ จะเป็นต้นตำรับเลย
อ๋อ ตะบัดน้ำมันสวยเลย โอ้มันอยู่ตัวเดียวตัวนี้ร้านปิดเนาะ ครับ โอเคเดี๋ยว35นะ
ครับ35
อ๋อเนี่ย ตัวเขียวมันอะไรนะหัวอาหาร
ไข่เขียวฮะ
ไข่เขียว
มันกลิ่นมันดีมากเลย
ได้เอาได้คำแนะนำจากป่าให้เนาะเดี๋ยวสิไปลองตกในบ่อข้างบ้าน <laughs> 35 บาทสองอย่าง
ผมกันข้าว
เดี๋ยวนี้ก็สิมีกระดิ่งนำตะกร้อ ตะกร้อเท่าไหร่ครับในตะกร้อเนี่ย
20 บาทฮะ สองลูกเลยเนี่ย
โอ้ เออ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะเอาตะกร้อนำ เดี๋ยวใส่ตะกร้อสองลูก
35 เป็น 55
ครับ 55 บาท เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึง รอดูลุ้นตัวใหม่ โอเคเนาะ ข้างหน้าก็สิเป็นแบบว่าขายของราคาถูก ก็คือหัวหน้าเพิ่นเลือกอยู่ เฮ้ย ได้กระทะ
อันแน่นให้คือแน่นไทย
ฮะ
ข้างล่างอะ
เออ
เหมือนผักจะว่า
90 บาท 130 บาท เอ๊ะ เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ดู นี่เท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ใบใหญ่ 20 ไอ้
โอ้ ใส่ใบ 20
นี่ ก็ 25
อ๋อ อันนี้ใบ 20
ตัวนี้ 25
สิใหญ่กว่าปี๊บอยู่บ่เนี่ย จะเอาปี๊บไปงุมมัน
งุมอยู่
<laughs> อยู่นี่ละ ไปย่างไปเผาเลย
ตรงนี้นู่น นี่ใหญ่
5 บาท มันน้อย มันใหญ่กว่าปี๊บบ่วะ บาท เอ๊ะ ตัวนี้ดีกว่า โอเคเนาะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ เดี๋ยวจะไปอบไส้กิน ก็เลยใส่ตัวนี้ไปซื้อมาไว้อบไส้ อาทิตย์หน้าค่อยมาเอา 60 บาท ราคาจากโรงงาน เออ มันก็กำลังใส่พอดี เออ อาทิตย์หน้าเงินหมดเลยเด้เนี่ย ครับ โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลย โอเคเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเอากะหล่ำไปนำ 20 บาท นี่ครับ เอานี่ครับ 20 บาท โอเคเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวบ่าวบ้านนาก็สิไปหาซื้อของก่อน ตอนนี้แดดมันก็น่าสิย้อนสอนหน่อยๆ หนึ่งเนาะ เดี๋ยวซื้อของสดไปกิน เดี๋ยวซื้อสองกล้วยสองอย่าง แล้ว 20 เหรอ ฮะ อ๋อ ครับผม สองอย่าง 15 บาท